ธกส มีเงื่อนไขอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง รับชมในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเล่าขั้นตอนการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ของธนาคารธกส เหมาะสำหรับท่านที่เป็นเกษตรกรและรับจ้างในภาคการเกษตรค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้กู้จะมีอยู่ในการลงทะเบียนเพื่อขอกู้ค่ะ ผู้ที่สนใจจะสามารถลงทะเบียนได้ทางไลน์ของธนาคารเพียงช่องทางเดียว มาเริ่มลงทะเบียนกันเลยค่ะ ในขั้นตอนที่ 1 หากท่านยังไม่ได้แอดไลน์ของธนาคารธกส ท่านต้องเพิ่มเพื่อนก่อนค่ะ ซึ่งสามารถสแกน QR code บนหน้าจอนี้ได้เลย QR code นี้จะเป็นของธนาคาร ชื่อว่า BAAC Family ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อท่านเพิ่มเพื่อนแล้ว ในช่องค้นหาให้ท่านพิมพ์คำว่า BAAC Family ขั้นตอนที่ 3 บริเวณเมนูด้านล่าง จะมีรูปผู้หญิงถือป้าย มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้ท่านกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ด้านบนเมนูจะแสดงสินเชื่อที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือโควิด -19 ให้ท่านเลื่อนเมนูมาด้านซ้ายมือค่ะ ในเมนูตัวสุดท้ายในกรอบสีเทา ท่านจะเจอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ให้ท่านกดปุ่มลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ก่อนลงทะเบียน ระบบจะแจ้งรายละเอียดของสินเชื่อ ในข้อ 1 จะเป็นคุณสมบัติผู้กู้ คือ 1. เป็นเกษตรกรหรือลูกจ้างภาคการเกษตร 2. อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์สูงสุดไม่เกิน 70 ปี 3. เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ส่วนข้อ 2 วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ข้อ 3 ดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ข้อ 4 ชำระหนี้คืนเป็นรายเดือน โดยไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก นับตั้งแต่เดือนที่ทำสัญญากู้ และกำหนดให้ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 3 ปีค่ะ ข้อ 5 ให้รายงานข้อมูลเครดิตบูโรแบบมีสกอร์ประกอบการพิจารณาให้สินเชื่อ เมื่อท่านได้อ่านแล้วกดปุ่มตกลงค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ระบบจะแจ้งข้อมูลที่ท่านต้องเตรียมก่อนการลงทะเบียน ซึ่งได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์มือถือ ที่อยู่ เลขบัญชีเงินฝากของธกส ข้อมูลบุคคลอ้างอิง และเลขหลังบัตรประชาชน เมื่ออ่านแล้วให้กดปุ่มลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนที่ 7 จะเข้ามาที่หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการ ให้ท่านเลื่อนอ่านจากข้างบนมาด้านล่างค่ะ และให้ท่านติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ และกดปุ่มยอมรับเข้าสู่การลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนที่ 8 จะเข้าสู่หน้าการลงทะเบียนค่ะ ท่านจะต้องทำขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 5 ท่านจึงจะลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนจะไม่ยากค่ะ มากรอกข้อมูลไปพร้อมกันเลยค่ะ ช่องแรก ให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก ใส่ต่อกันโดยไม่ต้องใส่ขีด หากท่านใส่เลขบัตรประชาชนครบ 13 หลัก สังเกตด้านหลังช่องที่ให้ใส่ข้อมูลค่ะ จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวเล็กๆ แปลว่าท่านกรอกข้อมูลครบตามรูปแบบ ช่องที่ 2 ให้ท่านใส่เลขหลังบัตรประชาชน ซึ่งจะประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษ 2 ตัวและตัวเลข 10 ตัว โดยใส่ต่อกันโดยไม่ต้องใส่ขีดค่ะ ช่องที่ 3 ให้ท่านเลือกคำนำหน้าชื่อในกรอบสี่เหลี่ยม กด 1 ครั้ง แล้วเลือกคำนำหน้าชื่อของท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องพิมพ์เองค่ะ ซึ่งข้อมูลคำนำหน้าชื่อ สกุล จะเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนของท่านค่ะ ช่องที่ 4 พิมพ์ชื่อของท่านค่ะ ช่องที่ 5 พิมพ์นามสกุลของท่าน ช่องที่ 6 ให้ท่านเลือกวันเดือนปีเกิด ในตัวอย่างจะเลือกปีก่อน แล้วเลือกเดือนเกิด และตามด้วยวันเกิดค่ะ ในช่องที่ 7 ให้ใส่เบอร์มือถือของท่าน หากเคยขอสินเชื่อตัวอื่นมาก่อนหน้านี้ ให้ท่านใส่เบอร์ที่เคยขอสินเชื่อ เพราะทางธนาคารจะส่งรหัสอ้างอิงและการนัดหมายไปที่เบอร์ที่เคยขอสินเชื่อ หากยังไม่เคยขอสินเชื่อ ให้ท่านใช้เบอร์ที่ท่านใช้งานอยู่ปัจจุบันกรอกในช่องนี้ค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้ท่านใส่รหัสความปลอดภัย ซึ่งปรากฏอยู่ด้านล่างและกดปุ่มลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนที่ 9 ในหน้านี้จะให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัว บางช่องที่ท่านได้กรอกไปแล้ว ในขั้นตอนที่แล้วท่านไม่ต้องกรอกอีก จะมีแค่บางช่องที่ต้องให้กรอกข้อมูลเพิ่มค่ะ ซึ่งจะมีสถานภาพ ให้ท่านเลือกสถานภาพในวงกลม การศึกษา ให้ท่านเลือกระดับการศึกษาในกรอบสี่เหลี่ยม ต่อไปให้ท่านใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชน ถ้าช่องไหนไม่มีข้อมูลในบัตรประชาชนก็ให้ใส่ขีดค่ะ ในช่องตำบล เมื่อท่านพิมพ์ชื่อตำบลแล้ว ระบบจะมีข้อมูลให้ท่านเลือกค่ะ เมื่อท่านเลือกตำบลแล้ว ช่องอำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ จะขึ้นให้อัตโนมัติ ให้ท่านตรวจสอบอีกครั้งว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ ถัดมาให้ท่านใส่ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ค่ะ ถ้าหากเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ตามบัตรประชาชน ให้ท่านติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชน หากปัจจุบันท่านอยู่คนละที่กับที่อยู่ตามบัตรประชาชน ให้ท่านใส่ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ค่ะ ต่อมาให้ท่านใส่บุคคลอ้างอิงที่สามารถติดต่อได้ หากเลือกช่องแรก คือสมาชิกในครัวเรือนที่เป็นลูกค้าเงินกู้ของธกส. ให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชนของคนในครอบครัวที่เคยกู้เงินกับธกส.ค่ะ หรือหากเลือกบุคคลอื่นที่ติดต่อแทนได้ ท่านจะต้องใส่เลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ ในช่องเบอร์โทรศัพท์บ้าน หากไม่มีไม่ต้องกรอกค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 10 ให้ท่านกรอกข้อมูลการกู้เงินค่ะ ในข้อ 1 ให้ท่านเลือกอาชีพ โดยเลือก 1 ข้อ ถ้าท่านเลือกอาชีพเกษตรกรรม ท่านต้องใส่รายละเอียดดังนี้ค่ะ ช่องแรก พิมพ์ระยะเวลาการประกอบอาชีพ จะให้ใส่ระยะเวลาว่าท่านประกอบอาชีพนี้มากี่ปี และช่องที่ 2 ให้ท่านใส่เดือน หากไม่มีให้ใส่ขีดค่ะ ช่องที่ 3 จะให้ใส่ชนิดของผลผลิต เช่น หากท่านทำนา ผลผลิตก็คือข้าว หากท่านทำไร่ ก็ให้ระบุว่าทำไร่ชนิดไหน เช่น อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง เป็นต้นค่ะ ช่องต่อมาให้ท่านเลือกรายได้รวมต่อปีของท่านในช่องสี่เหลี่ยม และถัดมาให้ท่านระบุหนี้สินภายนอก ซึ่งจะมีในตัวเลือกในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ หากท่านเลือกลูกจ้างภาคการเกษตร ให้ท่านใส่ระยะเวลาการประกอบอาชีพ เช่นเดียวกันกับข้อมูลในข้อแรก แต่จะแตกต่างกันที่ท่านต้องระบุที่มาของรายได้ และให้ท่านเลือกรายได้รวมต่อเดือน และหนี้สินภายนอกในช่องสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นกดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 11 ยังอยู่ที่ขั้นตอนรายละเอียดการกู้เงินค่ะ ให้ท่านเลือกจำนวนเงินที่ต้องการกู้ ซึ่งกู้ได้สูงสุด 10,000 บาท ช่องต่อมาจะเป็นบัญชีรับเงินกู้ หากท่านมีบัญชีธกส ช่องนี้จะมีเลขบัญชีขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ หากไม่เคยมีบัญชีธกส ช่องนี้จะเป็นสีเทาค่ะ ต่อมาให้ท่านติ๊กในวงกลม เป็นการชำระหนี้รายเดือน และติ๊กในวงกลมด้านล่าง เพื่อให้หักผ่านบัญชีอัตโนมัติ ในช่องสี่เหลี่ยมถัดมาจะแสดงเลขบัญชีของท่าน ที่จะชำระด้วยวิธีหักผ่านบัญชีค่ะ หากท่านยังไม่มีบัญชีกับทางธนาคาร ช่องนี้จะเป็นสีเทา ช่องถัดมาให้ท่านเลือกที่มาของรายได้ในช่องสี่เหลี่ยม และช่องสุดท้ายให้ท่านเลือกสาขาและจังหวัดของธนาคารธกส ที่ท่านสะดวกเข้าไปยื่นเอกสารเพื่อขอกู้ แนะนำว่าเป็นสาขาที่ใกล้บ้านน่าจะสะดวกที่สุดค่ะ เมื่อท่านใส่รายละเอียดทั้งหมดแล้ว ให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 12 จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากข้อมูลไม่ถูกต้องให้กดปุ่มแก้ไขค่ะ และหากข้อมูลถูกต้องแล้วให้กดปุ่มยืนยัน ขั้นตอนที่ 13 ท่านจะได้รับ SMS จากธนาคารซึ่งจะมีรหัสอ้างอิง และหน้าจอจะแสดงผลการลงทะเบียน ว่าท่านได้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว และมีรหัสอ้างอิงการลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้น จะเป็นอันเสร็จทุกขั้นตอนของการลงทะเบียนขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด 19 จากนั้นให้ท่านรอ SMS แจ้งจากธนาคารอีกครั้งค่ะ ขอให้ท่านที่ลงทะเบียนสินเชื่อโชคดีกันทุกท่านนะคะ และหากมีปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียน สามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือ